สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จัดการแข่งขันที่สนามมวยราชดำเนินค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา สิบแปด นาฬิกาถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ และโกสปอร์ตนะคะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่ถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ มาฝากสมาชิก เอฟ ซี จำนวน สี่ คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่สี่ค่ะ และนอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ด้วยนะคะได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ ย้ำนะคะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะคะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่านักชกทั้งหมด สี่ คู่ในวันนี้ที่จะนำมาฝากสมาชิก ทุกท่านมีใครชกกับใครบ้างนะคะมวยคู่ที่หนึ่งของรายการนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ เด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอขนส่งยิมที่ระยองนะคะ นักชกวัย สิบเจ็ด ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมา ห้าสิบ กว่าครั้งแล้ว น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่กองทัพอากาศนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนพลังทรัพย์ลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่กองทัพอากาศ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะ แพ้คะแนนคูลิปผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ โซระบ้านแรมบ้าค่ะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ นักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบ้านแรมบ้าชลบุรีนะคะ วัย สิบหก ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมา สี่สิบ กว่าครั้งแล้ว น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบหก กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะ แพ้คะแนนยอดธนงรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยอ่าที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะคะชนะน็อกยกสามเสือใหญ่สิงห์สมุยมวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ราชดำเนินค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์นะคะและล่าสุดค่ะแพ้น็อกยกสองดีเซลเล็กสอสีทองเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่หนึ่งกันนะคะ เด่นลำปาวปอขนส่งยิมหรือสอรุ่งเจริญกิจนะคะนักชกคนนี้ก็เป็นประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเลยนะคะแข้งซ้ายหน้าแรงขวางหน้าสับศอกแรงนะคะในขณะที่คู่ชกก็คือเจ้าโซระบ้านแรมบ้านะคะจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องล็อกรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันปลายแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะเทียบชั้นมวยเทียบฟอร์มกันนะคะวันนี้คู่นี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เนี่ย เป็นเวทของทางฝั่งเจ้าเด่นลำปาวนะคะเพราะว่าที่ผ่านมา สามสี่ ไฟก็จะชกอยู่ในเวทนี้นะคะแต่จุดเดาะจุดเสียก็คือหยุดหายไปนานนะคะชกไว้ไฟล่าสุดก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายนก็ หายไปประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะคะ ในขณะที่เจ้าโซระบ้านแรมบ้านะคะชกไว้อยู่ที่พิกัดน้ำหนักก็ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยไม่เกินร้อยสามเพิ่งจะมาไฟล่าสุดที่ชกไว้เมื่อวันที่ไอ้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะชกกับดีเซลเล็กวันนั้นต่อยที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะคะมองว่าน้องน่าจะโตขึ้นมานะ ทีนี้ว่าเทียบการผ่านเบอร์มวยแม้ทางฝั่งของเจ้าเด่นลำปาวจะหยุดหายไปนานนะคะแต่คิดว่าแข้งซ้ายทำงานได้ดีน่าจะนำกลับมาสร้างใหม่นะคะในสายของศิษย์ปากพนังนะคะสำหรับนักชกคนนี้นะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่หนึ่งนะคะเด่นลำปาวปอขนส่งยิมค่ะจะชนะโซระบ้านแรมบ้านะคะไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันจังหวัดสระบุรีนะคะนักชกวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรชกมวยมาสามสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆสามอ่าน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปดกิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะชนะคะแนนมังกรโรงเรียนกีฬานครสวรรค์เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่สระบุรีนะคะชนะน็อกยกสี่แสนเมืองน้อยสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะคะและล่าสุดชนะน็อกยกสามรถถังน้อยสอสำเริญชัยเมื่อวันที่สองเมษายนที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะสองชาติสีโอปอค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสีโอปอนะคะนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะคะชกมวยมาร้อยกว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลนะคะสามไฟหลังค่ะแพ้คะแนนน้องแชมป์สิทธิ์ แพ้คะแนนน้องแชมป์จ่าติ๊กอุบลเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ค่ะชนะคะแนนสรันบองสอทรงธรรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะคะและล่าสุดค่ะชนะ ชนะน็อกยกสี่สรันบองสอทรงธรรม เมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สองกันนะคะเพชรรัตภูมิค่ะเป็นประเภทมวยบู๊มวยขวาแข้งขวาแรงบู๊ดุดันขวางหน้าแทงดีแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะในขณะที่ทางฝั่งสองชาติสีโอปอก็ เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยแรงบู๊ดุดันเช่นกันนะคะ คู่นี้นะคะฟอร์มสดเหลือหลายก็อยู่ทางฝั่งของเจ้าเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะคะแม้ว่ากระดูกเบอร์มวยอาจจะเป็นรองในวันนี้นะคะชกมาอาจจะน้อยไฟแต่สำหรับสองชาติเองถึงแม้ว่าจะชกมามากกว่านะคะวันนี้แต่ก็มองว่าความสดร่างกายที่แข็งแรงแข็งแกร่งเนี่ยจะอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าเพชรรัตภูมินะคะมองว่าวันนี้นะคะได้เปรียบด้วยเรื่องเขาเรียกว่าความสดกำลังสดกำลังห้าวฟอร์มกำลังเข้าฝักนั่นเองนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สองของรายการค่ะเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะคะจะชนะสองชาติสีโอปอค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสองคู่ดีๆวันนี้นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะที่สำคัญเข้าตัวถูกต้องรู้จักออกตัวแต่งตัวบังทุนกินสองข้างนะคะไปว่ากันที่คู่ที่สามของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะปตักเอกซินบีมวยไทยนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งเป็นน้องชายของเจนณรงค์ตอทักษิณนั่นเองนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยที่ภูเก็ตนะคะนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์นะคะน้ำหนักปล่อยๆ หกสิบห้า กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะแพ้คะแนนแรมบ้องสอเถรพัฒน์เมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ศึก one ลุมพินีนะคะชกไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลอ่า สี่สิบสอง ปอนด์ค่ะแทนทั้งคู่นะคะล่าสุดค่ะแพ้คะแนนเพชรภูผาเอกปูยีนเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะชาละวันหยกขาวมวยไทยค่ะนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซ้อมอยู่ที่หยกขาวแสนชัยยิมค่ะนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมาร้อยกว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆหกสิบเจ็ดกิโลนะคะสามไฟหลังค่ะแพ้น็อกยกสี่สู้ศึกทีซีมวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะคะชนะคะแนนศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้คะแนนตวงทรัพย์ต่ออิทธิพรเมื่อวันที่สองเมษายนที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะคะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สามกันนะคะประตักเอกซินบีมวยไทยนะคะมวยฝีมือครบเครื่องปล้ำรัดฟัดตีเหนียวแน่นเหลี่ยมเข่าหักแทงดีศอกสวนแรงนะคะในขณะที่เจ้าชาละวันหยกขาวก็เป็นมวยบู๊มวยขวาฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันล็อกรัดตีเหนียวแน่นไล่แขนแทงยักแทงยัดไส้แรงฉลาดรวดเร็วนะคะเทียบชั้นฟอร์มคู่นี้นะคะการผ่านเบอร์มวยประสบการณ์ก็ไม่ต่างกันนะคะทางฝั่งของเจ้าประตักเอกก็ไปผ่านสังเวียนในรูปแบบสามยกจาก one ลุมพินีมาก็หลายไฟต์นะคะแต่ช่วงหลังมาก็ฟอร์มโรยลงมานะคะแพ้สามไฟต์ติดเลยนะคะโดยเฉพาะล่าสุดที่แพ้เจ้าเพชรภูผานี่แพ้ด้วยร่างกายนะคะแพ้ด้วยร่างกายสภาพร่างกายไม่ค่อยดีในช่วงระยะหลังนะคะของทางฝั่งของเจ้าประตักเอกนะคะในขณะที่เจ้าชาละวันเนี่ยเป็นมวยที่ต่อยบู๊ต่อยสนุกนะคะจะแพ้ชนะก็เรื่องหนึ่งแต่เป็นมวยที่เขาเรียกว่าวิ่งสู้ฟัดนะคะวิ่งสู้พัดอ่ารู้วิ่งสู้ฟัดร่างกายดีอะไรดีหมดเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาวันนี้คิดว่าพละกำลังร่างกายของเจ้าชาละวันเนี่ยก็จะสามารถบดขยี้ทำให้ทางฝั่งของเจ้าประเตกอ่าตักเอกยุบได้อีกครั้งนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สามของรายการค่ะชาละวันหยกขาวมวยไทยนะคะจะชนะประตักเอกซินบีมวยไทยค่ะ ไปปิดท้ายรายการกันที่คู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ แสนรักซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะ เป็นมวยมาแทนเจ้าบุญชูสอบุญมิริตนะคะนักชกวัยยี่สิบปีจากกรุงเทพนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซุปเปอร์เล็กมวยไทยค่ะ ชกมวยมา ร้อยกว่าไฟ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลนะคะสามไฟหลังนะคะแพ้คะแนนขาวผ่องศักดิ์พินโยเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกหกที่ราชดำเนินหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะแพ้คะแนนเพชรนาเคียนผู้ใหญ่ยูน่านนาเคียนนะคะเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่ปีหกเจ็ดที่ราชดำเนินชกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะคะและล่าสุดค่ะชนะน็อกยกสี่ปกรณ์บูมเด็กเซียนเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบแปด ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะพลายพยัคฆ์สอสมหมายค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร สี่หมื่น นะคะ นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะชกมวยมาเก้าสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนแมมมอสสอสละชีพเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนปี หกเจ็ดที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะแพ้น็อกยกสามปานเทพ วี เค เขาใหญ่เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่กองทัพอากาศค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคะและล่าสุดค่ะชนะคะแนนสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ดอนเมืองนะคะมาเสริมแทนไม่ได้ชั่งนะคะวันนั้น เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่เอกกันนะคะแสนรักซุปเปอร์เล็กมวยไทยหรือแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์หรือสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรตัวเดียวกันเลยนะคะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่เปลี่ยนค่ายมาหลังหลายทีแล้วนะคะก็ตอนแรกก็ อยู่กับเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์ช่วงหลังมาตอนนี้ก็ได้ไปอยู่กับทางฝั่งของเจ้า ซุปเปอร์เล็ก ค่ายมวยซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะคะก็ไปอยู่ก็มาเปิดตัวไฟแรกจากที่ไปอยู่กับซุปเปอร์เล็กก็เปิดตัวด้วยการสามารถเอาชนะน็อกเจ้าปกรณ์บูมเด็กเซียนได้ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่สวยงามเลยนะคะชกไว้เมื่อวันที่หกตุลาคมปีหกเจ็ดนะคะในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าพลายพยัคฆ์สอสมหมายเป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลมซ้ายหน้าดีขวางหน้าล็อกรัดดีเขาเรียกว่าเป็นมวยเข่าในล้วนๆแหละสำหรับทางฝั่งเจ้าพลายพยัคฆ์นะคะ ทั้งคู่นี้ก็หายไปนานนะทางฝั่งของเจ้าพลายพยัคฆ์นี่ชกไว้ล่าสุดก็วันที่ยี่สิบสามกันยายนวันนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าสิงห์ธนวัฒน์ที่กองทัพอากาศก็เขาเรียกว่าเรื้อเวทีไปพอสมควรทั้งคู่นะคะแต่ว่าว่ากันที่ร่างกายอาวุธมวยเจ้าแสนรักมีจุดด้อยอย่างเดียวอยู่ที่ใจนะคะแต่ช่วงหลังมาก็น่าจะเสริมหัวใจมาแล้วนะคะต้นๆเนี่ยการออกแข้งซ้ายมองมองว่าแข้งซ้ายนะทำงานทำงานได้ก่อนเพราะว่าทางฝั่งของเจ้าพลายพยัคฆ์เองเนี่ยเป็นมวยมีแต่เข่าแล้วก็ความฉลาดเนี่ยน่าจะเป็นรองเจ้าแสนรักนะคะแสนรักนี่รวดเร็วฉลาดฝีมือพริ้วนะคะแต่ก็เป็นมวยที่ไม่เอาเข่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นๆเนี่ยถ้าเตะไม่อยู่ปลายๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะแต่มองว่ายังไงเข้าแสนรักก่อนก็ได้ออกตัวแน่นอนนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สี่ของรายการนะคะแสนรักซุปเปอร์เล็กมวยไทยจะชนะพลายพยัคฆ์สอสมหมายนะคะก็ผ่านไปแล้วสำหรับทัศนวิจารณ์มวยดีๆสี่คู่ในวันนี้ที่นำมาฝากกับสมาชิก เอฟ ซี นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะย้ำค่ะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะก่อนจากเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะศึกมวยไทยพลังใหม่ค่ะประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คู่ที่หนึ่งค่ะ เด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะคะ จะชนะโซระบ้านแรมบ้าค่ะ คู่ที่สองนะคะ เพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะคะ จะชนะสองชาติสีโอปอค่ะ คู่ที่สามนะคะ ชาละวันหยกขาวมวยไทยค่ะ จะชนะประตักเอกซินบีมวยไทยนะคะ และคู่ที่สี่ค่ะ แสนรักซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะคะ จะชนะ พลายพยัคฆ์สอสมหมายนะคะ ก็ถือว่าครบถ้วนขบวนความสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบกราบขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ไว้ที่ตรงนี้ด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จงประสบแต่ความโชคดีค่ะ เข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ คงต้องขอกราบลาสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ